สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราได้จัดกิจกรรมพัฒนาการทางด้านสติปัญญาของเด็กปฐมวัยนะคะ
วันนี้พวกเราจะพาเด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมนะคะ พวกเราจะเข้ากิจกรรมกับโรงเรียนก่อนนะคะ คือเข้าแถวเคารพธงชาติ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันกับเด็กๆก่อนนะคะ ค่ะ หลังจากทำกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธงเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็จะมาเริ่มทำกิจกรรมกับเด็กๆเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมกับเด็กๆ พวกเราก็จะเก็บเด็กโดยการร้องเพลงเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ เพลงที่พวกเราจะมาร้องในวันนี้ก็คือเพลงสวัสดีนะคะ แล้วพวกเราก็จะเต้นท่าทางประกอบเพื่อให้เด็กมี energy ในการที่จะเริ่มทำกิจกรรมนะคะ ค่ะ พอพวกเราร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็จะให้น้องๆทำท่าเบนยิมนะคะ ท่าเบนยิมที่จะทำในวันนี้ก็คือท่ากำแบนะคะ เราจะให้น้องๆยกมือซ้ายขึ้นมากำ แล้วก็มือขวาขึ้นมาแบนะคะ แล้วเราก็จะนับหนึ่งถึงสิบและทำสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาอธิบายเกมการเล่นของพวกเรานะคะ ก่อนที่จะอธิบายเกมการเล่น พวกเราก็จะสอนรูปสัตว์แต่ละชนิดให้น้องๆดูนะคะว่าสัตว์ตัวนี้คืออะไร ใช่จระเข้หรือเปล่า ใช่เสือหรือเปล่า เป็นต้นค่ะ แล้วก็ให้น้องๆตอบค่ะ ค่ะ พออธิบายรูปร่างของสัตว์แต่ละชนิดว่าสัตว์ตัวนี้คือสัตว์อะไรนะคะ พออธิบายเสร็จเราก็จะเริ่มสาธิตวิธีการเล่นเกมให้น้องๆดูนะคะ เกมของเราก็คือเกมจับภาพคู่เหมือนนะคะ ก็จะให้น้องๆเอาภาพที่เหมือนกันมาจับคู่กันนะคะ ค่ะ ต่อไปก็คือวิธีการสาธิตการเล่นนะคะ ก็คือเราจะวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวาง สิ่งกีดขวางของเรานั่นก็คือกลวยนะคะ แล้วเราก็จะเลือกรูปที่เราหยิบตามใจชอบของเราไปจับคู่ที่เหมือนกันนะคะ มาวางไว้จนจุดจุดสตาร์ท
น้องๆก็จะเอาภาพนั้นไปจับคู่กันนะคะ พอสาธิตให้น้องๆเสร็จนะคะ ก็จะพาน้องๆเตรียมแถวเพื่อเริ่มเล่นกิจกรรมค่ะ เราก็จะให้น้องๆเลือกภาพที่ตัวเองชอบนะคะ หนึ่งภาพ พอน้องๆได้ภาพแล้วนะคะ น้องๆก็จะวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เพื่อนำภาพเหล่านั้นไปจับภาพเหมือน แล้วก็วิ่งกลับมาตรงที่เดิม แล้วก็เอามาวางไว้ แล้วก็ไปต่อแถวด้านหลังค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงคนสุดท้ายนะคะ ค่ะ ต่อไปพอน้องๆทำกิจกรรมนี้เสร็จก็จะเป็นขั้นสรุปผลกิจกรรมนะคะ